แม่เขาบอกเพิ่งมาครั้งแรก จะเจอตัวเป็นๆวันนี้แหละ หน้าดำหมดเลย
เจอวันเนี้ย
ตั้งใจมาดูไรอันเลย เจอเจอไรอันตัวจริงวันนี้วันแรก
ใช่
แล้วก่อนหน้านี้รู้จักไรอันได้ยังไง
รู้จักในรายการไมค์หมดหนี้ แล้วก็รายการดวลเพลงชิงทุน กิ๊กดู๋สงครามเพลง
อ๋อ อ๋อพอ
ดูตลอด
พอเห็นเขาครั้งแรกชอบเลยเหรอ ชอบไรอันเลยที่เห็นครั้งแรก
ชอบ
ชอบเลย
ชอบคือเขาร้องเพลงเสียงดี เสียงเพราะ
อ๋อ ชอบเพราะว่าน้ำเสียงดี
เสียงเขาเป็นเอกลักษณ์เลยอะ ชอบมากเลย
อ๋อ แล้วก็เพลงที่เขาร้อง เวลาเราฟังแล้ว อ่า เสียงเขาชัดเนาะ ฟังแล้วเข้าใจในเนื้อเพลง
ชัดใช่เสียงเขาแบบ
บางเพลงนะเราเคยได้ยินนะ แต่พอไรอันร้อง เอ้ย เนื้อมันเป็นอย่างนี้เหรออย่างเงี้ย
ชอบ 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 ครั้งแรก คนแรกเลยคือไรอัล แล้วก็มาลีโอ
ค่ะ
แล้วก็มาน้องแก้ม
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ชอบน้องบอมอีกแล้ว
อ๋อแม่แม่ก็ดูใครก็ชอบไปเรื่อยๆ แต่ว่าเจอไรอันก็นั่งเฝ้าไรอัน
ใช่
วันนี้ครั้งแรกที่เจอ ถ้าเกิดไรอันมาเล่นอีกจะตามไปดูอีกไหม
ไปอะ แต่ถ้าใกล้
ไป
ๆ นะ ถ้าไกลเกินก็ไม่ไปถ้าไกลก็ไม่ไป
ถ้าถ้าไกลก็ลำบากเนาะเพราะเราอายุเยอะ อันนี้มาเองหรือมีลูกมาส่ง
ลูก ส ลูกสาวมากับลูกสาวกับเพื่อน
อ๋อลูกลูกสาวมาส่ง ลูกสาวรู้ไหมว่าแม่ชอบนักร้องเนี่ย
รู้ แม่
รู้ไม่ว่าเลยนะ
กลางคืน กลางคืนอะ ดู ดู ล คืนไหนนอนไม่หลับก็ดูไรอัล
ดู
ดูในยูทูบอะ
เขาบ่นไหมเปิดทั้งวันทั้งคืน
ไม่บ่น
ไม่บ่นเนาะบางคนบอกว่า
รู้ว่าแม่ชอบ
รู้แม่ชอบเปิดไป
แม่ชอบ
ไม่มีการแย่งทีวี ลูกจะดูละครแม่จะฟังเพลงไม่
ไม่ลูก
ดูด้วยกันดูเลยตามใจ
ลูก ลูกกว่าจะกลับมา ลูกกว่าจะกลับมาก็ สามทุ่ม สี่ทุ่ม แล้ว
อ๋อ
ไมค์หมดหนี้มันแค่ หกโมงกว่า
แค่หกโมง
ๆ ใช่
ดูตลอดจนครบสองร้อยสมัย
ครบ สองร้อย สมัย ลีโออีก สองร้อย สมัย
ตอนที่ดูไรอันน่ะ ครั้งสุดท้ายที่ลาตำแหน่งอ่ะ แม่ร้องไห้ไหม
ร้องไห้ โอ้โฮน้ำตาแตกตลอด
ร้องไห้ ตาแตกเลยไรอันร้องไห้ ร้องเพลงอะไรเพลงสุดท้าย
ใช่ เพลงสุดท้ายไม่รู้ จำไม่ได้แล้วอะ
ขอบคุณแฟนเพลงไหม
ขอบคุณแฟนเพลงนี่
แต่สุดท้ายเขาก็ร้องอีกเนาะ
เขาร้องทุกงานที่เวลาไป
ร้องทุกงานแม่แม่ชอบ แม่ชอบเพลงอะไรที่สุด ที่ไรอันร้อง
ตอนเนี้ยเหรอ
จ้ะ
ที่เพลงของไรอัลเลยอะ ชอบเพลงรักเก่าข้างกองฟางชอบมากแล้วก็
ค่ะ รักเก่ากองฟางฉันรักเพลงลูกทุ่ง
ใช่ ล ชอบทุกเพลงเลย
ชอบทุกเพลงเลย แล้ววันนี้เจอตัวจริงเนาะ
เจอตัวจริง อยากจะจับมือไรอัลจะได้จับไหมเนี่ย
เอออยากจะจับมือได้จับค่ะ แต่ว่าถ้าทางจะยากหน่อย
โอ้โฮสงสัย
ตอนนี้เวทีสูงมากกลัวจะเอื้อมไม่ถึง
ถ้าเขา ถ้าตรงนั้นไม่ ไม่ ไม่
เขาเขาเขามันสูงอ่ะเราแอบก้มมาก็กลัวจะล้มเนาะ
ใช่
เวทีสูงมากไม่แน่ใจเนาะมอมอะไรยังคิดเลยจะยากไหมเนี่ย เนี่ยเนาะแม่ดูอย่างเดียวก่อน เอาที่ดูได้ตอนนี้คนเริ่มมาแล้วขอบคุณนะคะ
ดูอย่างเดียว ค่ะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราเดินคุยกัน <laughs> ให้ดูบรรยากาศงานเนาะเผื่อคนเขาอยากรู้ว่าเป็นยังไง ตอนนี้แม่แม่เราก็มานั่งคอย อันนี้เป็นปกติ เป็นธรรมเนียมพึงปฏิบัติ <laughs> ใช่ไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นพอไม่ได้นั่งแบบนี้ก็เลยไม่กล้าถ่าย
ครูเกดทำอะไรอีก
นะ
เดี๋ยวนี้ไม่ไว้ใจเลยพวกเนี้ย
<laughs> แสดงว่าชาร์จแบตเต็มแล้ว
เต็มแล้ว ไม่ไว้ใจครูเกด
พอพอกลัวเราแต่งหน้าให้
ใช่ครูเกดแต่งหน้าแน่เลย
ไม่ได้แต่ง
เอ้ในกลุ่มแล้วนี่มีทนายไหม
จะฟ้องศาลละ
จะฟ้องแล้วเนี่ย
จะฟ้องศาลละ
ไอ้ปังไอ้ปังไอ้ปัง
มานั่งสมาธิ
ท่าอะไรท่าอะไร
สมาธิค่ะ ไม่ได้นอนเลยเมื่อกี้
<laughs> อันนี้มันเป็นประเพณีพึงปฏิบัติที่เราทำกันมาก็คือมาคอยค่ะ
ไว้ใจไม่ได้ มาคอยค่ะ
คอยลูกชายตั้งแต่แดดเปรี้ยงๆค่ะตอนนี้
จนกระทั่งแดดร่มลมตกแล้ว
ตอนนี้แดดร่มลมตกอ่า
ไปเดินเล่น
เนี่ยดูบรรยากาศที่งานนะคะ ตอนมานะเห็น ตอนมาเห็นทุกคนหน้าขาวผ่องใสเลย ตอนนี้เริ่มหน้าดำคล้ำเครียด
สภาพไม่ไหวแล้วค่ะ
ดูแต่ละ
แล้วนะครับ
ปกติเราคิดว่าฮายัดขาว
วันนี้ก็ขอให้แม่ค้านะครับ ขายหมดนะครับ
ใช่ใช่
ขายเฮงๆรวยๆกันทุกร้าน
พอมาอยู่กับคนสวยอ่ะสองสีเลย
ทีมงานครับผมนะ
ตายเลยนะ
แล้วก็
มีไฟประดับสวยแล้วค่ะ
แล้วก็ที่รุ่นของเล่น
ท้องฟ้าสวยงาม
ที่รุ่นของเล่นนะครับ
ไม่ได้รูปไม่สวย
แล้วก็ ปานมารวยนะครับผม
วันนี้สีแดงแผงฤทธิ์ค่ะ
ร้าน
ตอนนี้พอกำลังจะไป
บ้านมารวยนะครับ บ้านมา
ไปถ่ายรูป
ตรวจ
รวยนะ
สวยครูเกดครูเกดถ่ายรูปสวย
ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ บ้านมา